สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ Energy Update นะคะพาท่านผู้ชมขึ้นเหนือมาที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาดูโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซชีวภาพเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะและท่านผู้ชมคะด้านหลังที่เห็นเป็นโดมๆสีขาวๆตรงนั้นนะคะนั่นคือไบโอแก๊สนะคะที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้วัตถุดิบนะคะก็คือหญ้าเนเปียนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะและที่สำคัญที่พามาในวันนี้นะคะเพื่อแก้ปัญหาหมอกควันทางภาคเหนือที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้รับซื้อต้นข้าวโพดหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรเก็บเกี่ยวแล้วเอาต้นข้าวโพดเหล่านั้นมาใช้แทนหญ้าเนเปียเป็นวัตถุดิบนะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้าช่วยแก้ปัญหาหมอกควันแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะจุดที่ท่านยืนอยู่นี้นะคะคือด้านบนของถังหมักไบโอแก๊สนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยเพิ่มเติมกันนะคะกับทาง ซี อี โอ ของบริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชนนะคะคุณกิติค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกิติคะตอนนี้
ครับ
generator กำลังปั่นกระแสไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมคะเราเริ่มจ่ายกระแสไฟฟ้าตั้งแต่
ใช่ครับ
กลางเดือนธันวาที่ผ่านมา
กลางเดือนธันวาครับที่ผ่านมาครับครับ
อืมค่ะที่เราเห็นโดมป่องๆสีขาวนี่คือ
อันนี้ก็คือไบโอแก๊สนะฮะหลังจากที่หมักตรงนี้แล้วนะครับเขาก็จะดูดแก๊สเข้าไปนะฮะไปที่โดมนั้น
พอได้หญ้าเนเปียมาหรือว่าต้นข้าวโพดมาเนี่ยเราทำยังไงต่อคะ
เราก็จะมีรถตักนะฮะตักจากกองที่เรากองไว้เนี่ยนะครับตักมาสู่เครื่องนะฮะซึ่งเป็นถังสีเขียวเนี่ยนะครับเครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นการส่งหญ้าเนเปียหรือว่าต้นข้าวโพดที่เราโม่แล้วเนี่ยนะครับเข้ามาในถังหมักนะฮะโดยใช้วิธีอัตโนมัตินะครับ
หญ้าเนเปียก็จะฟีดเข้ามาทางท่อเขียวๆนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มาเข้าถังใบนี้
ใช่ครับ
จุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือ
ดูหลังคาของถังหมักเลยนะฮะ
คุณกิติคะถังกวนที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ในถังกวนใบนี้มันทำงานยังไงคะแล้วสีฟ้าๆด้านบนนั่นคืออะไรคะ
หญ้าที่ลำเลียงเข้ามาในถังนี้นะครับเราต้องมีการกวนนะฮะเพื่อให้มันผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็แบคทีเรียเนี่ยก็จะได้เริ่มกินหญ้าหรือว่าข้าวโพดเนี่ยนะครับเพื่อที่จะผลิตแก๊สออกมาตัวสีฟ้าๆเนี่ยจะเป็นตัวใบกวนขนาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งเขาจะกวนให้ผสมกัน นะฮะ
อ๋อ
แล้วก็เราจะมีใบกวนอีกสองอันนะฮะอันเล็กนะครับแก๊สก็จะได้ขึ้นมาเยอะ
แล้วพอได้แก๊สแล้วเนี่ยทำยังไงต่อไปคะ
แก๊สที่ออกมาได้นะครับก็จะถูกส่งไปยังบอลลูนนะครับที่เห็นนะครับบอลลูนอันนี้เนี่ยก็จะเก็บแก๊สแล้วก็จะจ่ายแก๊สให้กับเครื่องปั่นไฟ
ค่ะ บอลลูนที่เห็นป่องๆแบบนี้เนี่ยเต็มป่องแบบนี้เลยนี่ได้กี่คิวคะ
ครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คิวนะครับ
นำไปปั่นกระแสไฟฟ้าวันหนึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งเมกะวัตต์
หนึ่งเมกะวัตต์นะครับ ประมาณ สองหมื่นสี่พัน หน่วยนะครับ ต่อวันนะฮะ
ได้ไฟประมาณ สองหมื่นสี่พัน หน่วยต่อวัน
ครับ
พอเวลาเอามาหมักในถังหมักขนาดใหญ่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ต้องใช้เวลาหมักกวนนานแค่ไหนกว่าที่จะได้เป็นไบโอแก๊สไปปั่นกระแสไฟฟ้าคะ
อันนี้เราถือว่าเป็นการหมักแบบต่อเนื่องนะครับ เป็น continuous process นะครับ หญ้าหรือข้าวโพดเองเนี่ยนะครับ จะเริ่มมีแก๊สออกมาเนี่ยนะครับ ก็อยู่ในระยะเวลาตั้งแต่ประมาณ สามสี่ วันขึ้นไปนะครับ แก๊สนี่จะออกไปตามท่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะไปอยู่ในโดมนี้
อยู่ที่โดมขาวๆขาวๆ
นะครับส่วนกากหญ้าที่ใช้หมดแล้ว ก็จะถูกดูดไปในถังนะฮะ
ไปเป็นปุ๋ยแต่ว่าส่วนที่ได้เป็นไบโอแก๊สเนี่ยเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้า
ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินเครื่องอยู่นะครับ
ค่ะ generator ปั่นแล้วก็ไฟฟ้าที่ได้นี่คือขายคืนกลับเข้า grid หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เรามี พี พี เอ นะครับ ก็คือกับการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับ เราก็สามารถขายได้ประมาณ ยี่สิบ ปี
อืม
นะครับ แล้วก็มีราคาที่ fix ไว้นะฮะ กับการไฟฟ้านะครับ
ค่ะ โรงไฟฟ้าที่เป็นไบโอแก๊สแบบนี้นี่ขายไฟคืนเข้ารัฐหน่วยละเท่าไหร่คะ
ครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ จะอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์นะครับ ต่อหน่วยนะฮะ
ห้าบาทแปดสิบสี่สตางค์
ครับ อันนี้เราถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าไบโอแก๊สที่มาจากพืชพลังงาน
ค่ะ
นะฮะ ก็คือหญ้าเนเปีย
ค่ะ
แล้วก็ข้าวโพดนะฮะพืชคือพืชพลังงานนะฮะ
ค่ะ ลงทุนแบบนี้กี่ปีคืนทุนคะ
การคืนทุนเนี่ยนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับ
ท่านผู้ชมคะถ้ามีโรงไฟฟ้าที่มาจากพืชพลังงานแบบนี้กระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยก็จะสามารถสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับชุมชนต่างๆได้เป็นอย่างดี
ใช่ครับ
นะคะขอกลับมาดูที่หญ้าเนเปีย
ครับ
วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเป็นหญ้าเนเปียเรารับซื้อตันละเท่าไหร่คะ
เราก็มีสัญญานะครับกับทางเกษตรกรนะครับ เป็น contract farming นะครับ ว่าเราเนี่ยจะรับซื้อที่หน้าโรงงานนะครับ ตันหนึ่งประมาณ ห้าร้อย บาท คือขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วยนะครับ
ค่ะ
ว่าเราต้องตรวจสอบคุณภาพนะฮะ อันนี้คือบทมาแล้วนะครับ
แต่เห็นว่าช่วงเวลานี้ที่เราขอมาเยี่ยมที่โรงไฟฟ้าแห่งนี้เนี่ยเพราะว่าเขาใช้ข้าวโพดต้นข้าวโพด
ครับ ครับ
มาเป็นวัตถุดิบแทนหญ้าเนเปียตรงนี้เพื่ออะไรแล้วต้นข้าวโพดเรารับซื้อมาราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ในการผลิตไบโอแก๊สเนี่ยนะครับ เราก็สามารถหาวัตถุดิบได้หลายประเภทนะฮะ อย่างข้าวโพดเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำการทดสอบมานานแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าในแถบนี้เนี่ยนะฮะ แถบแม่แตงฝางแม่แจ่มอะไรแถวเนี้ยนะครับ ก็จะมีการปลูกข้าวโพดค่อนข้างเยอะ เมื่อหักฝักแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เผาทิ้ง
เผา อืม
นะฮะเพื่อที่จะปลูกใหม่
ก็เป็นปัญหาหมอกควันที่อยู่ทางภาคเหนือ
ใช่ฮะใช่ครับอันนี้เป็นปัญหามากเลยฮะเราก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำเอาสิ่งที่เขาต้องเผาทิ้งเนี่ยเอานำมาเป็นประโยชน์ได้นะครับก็เลยมาทำการวิจัยนะฮะหลังจากวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยก็คิดว่ามันก็ใช้ได้แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะครับ
ค่ะ ได้แก๊สดี
ได้แก๊สดีพูดได้ง่ายนะฮะจำนวนมากนะฮะเราก็รับซื้อนะฮะ
ค่ะ ตันเท่าไหร่คะ
ประมาณสักหนึ่งบาทต่อกิโลนะครับหรือพันบาทต่อตันนะฮะ
ค่ะหมายถึงว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรไม่เผาต้น
ครับ
ข้าวโพด
ครับ
ตัดแล้วก็ขนมาส่งที่โรงงานเนี่ยได้กิโลหนึ่งประมาณหนึ่งบาท
ครับหนึ่งบาทคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วยนะฮะพี่น้องเกษตรกรก็มีรายได้เพิ่มนะฮะแทนที่จะเผาทิ้ง
ค่ะ
นะฮะ
ในแต่ละวันเนี่ยเราใช้ต้นข้าวโพดอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ขณะนี้นะครับโรงนี้เนี่ยเราจะใส่ประมาณวันละเจ็ดสิบตัน
เจ็ดสิบตัน
นะครับประมาณฮะโดยประมาณนะครับไร่หนึ่งเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเนี่ยจะได้ต้นข้าวโพดเนี่ยอาจจะประมาณสัก สี่ห้า ตันนะฮะต่อไร่นะฮะก็ลองคิดดูนะครับว่าเรารับทุกวันเนี่ยนะฮะ
วันหนึ่งก็สามารถที่จะลดการเผาป่าไปได้ประมาณสักยี่สิบไร่
ฮะโดยประมาณนะครับ
ที่นี่เราใช้ต้นข้าวโพดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ตั้งแต่เราเริ่มโรงงานนี้เลยนะฮะนะฮะตอนแรกเราก็ใช้ผสมกับหญ้าเนเปียด้วยนะครับตอนหลังเมื่อมีต้นข้าวโพดเยอะนะฮะเราก็ใช้ต้นข้าวโพดนะฮะก่อนหญ้าเนเปียก็เก็บไว้ก่อนเพราะเราสามารถที่จะไปตัดได้ทีหลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะช่วยเกิดความมั่นคงด้านพลังงานในพื้นที่ต่างๆช่วยให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะการใช้ต้นข้าวโพดนะคะมาเป็นวัตถุดิบก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องของหมอกควันการเผาป่าได้ในระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะการนำชีวมวลเหล่านี้มาทำวูดพาเลตนะคะมาทำเชื้อเพลิงที่เป็นเชื้อเพลิงอัดแท่งก็มีส่วนช่วยลดการเผาได้นะคะเดี๋ยวไปดูเรื่องนี้กันช่วงหน้าค่ะ
สวัสดีครับ